ทุกครั้งที่เรา รักษาคนไข้นะครับ เราจะต้องทำไงให้คนไข้รู้สึกว่า มาแล้วต้องหาย เราไม่เลี้ยงไข้ เราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราใส่ใจเขา เราอยากให้เขาหาย สวัสดีครับ ผมหมอวินครับ นายแพทย์ชินโชติลิขิตสมบูรณ์ครับ เป็นแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูครับ วินรีแฮบสหคลินิกนะครับ ก็เป็นคลินิกที่เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู และกายภาพบำบัดครับผม ก็เราดูแลโดยเน้นดูแลเรื่องคนไข้ที่มีอาการปวดนะครับ ทั้งเรื้อรังและฉับพลันนะครับ ทั้งจากออฟฟิศซินโดรมนะครับ จากกลุ่มที่ปวดข้อนะครับ ปวดหลัง ปวดบ่า ปวดไหล่ ช่วงแรกคือเริ่มจากว่าคนไข้ที่โรงพยาบาลรัฐบาลของผมเนี่ยเริ่มทักหลายคนแล้วว่าหมอลองเปิดคลินิกไหม เพราะว่าคนไข้รัฐบาลล้นมาก แล้วตอนนั้นเป็นช่วงโควิด คือโรงพยาบาลก็ปิดหมดอย่างเงี้ยครับ คนไข้ไม่สามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐบาลได้ เอกชนบางที่ก็ปิด เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นจุดสตาร์ตตอนโควิดมาพอดีว่าเราลองเปิดคลินิกตอนช่วงที่โควิดมาก็ได้นะครับ ตอนนั้นก็หวั่นๆอยู่ แต่ สุดท้ายผมก็ลองย้อนกลับมายึดหลักว่าเราทำยังไงก็ได้ให้คนไข้รู้สึก มีความสุขที่สุด มีความสบายใจที่สุดนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ของคนไข้ว่าให้หายปวดให้เร็วที่สุดนะครับ ในการมา ที่รักษากับเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือพอเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราค้นพบว่า โควิดมาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ คนไข้เราก็ยังอยู่กับเรา รักเราเสมอครับผม สิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้นะครับ คือแนวคิดการบริการครับผมที่นอกเหนือจากการตรวจรักษาคนไข้อย่างดีนะครับ การบริการที่ดีจะทำให้คนไข้รู้สึกมีความสุข มีความแฮปปี้มากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะก่อนขณะและหลังให้บริการนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ผมได้รับจากโครงการนี้ครับ ครับสำหรับผมนะครับ ผมอยากขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและสถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมครับ ซึ่งเป็นผู้จัดนะครับ แล้วก็เป็นทีมงานสำคัญเลยนะครับ ที่ช่วยดูแลผมและทีมงานตลอดโครงการนี้ครับ สร้างบริการที่ดีให้ผู้รับบริการของท่านนะครับ แล้วอย่างอื่นจะตามมาเองนะครับ ในส่วนสำหรับท่านที่เป็นผู้ป่วยผู้ ฟังนะครับที่อยากมารับบริการกับเรานะครับ ก็สามารถมารับบริการกับเราได้ที่ วิน รีแฮบ สหคลินิกนะครับ เราดูแลโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟู และนักกายภาพบำบัดผู้เชี่ยวชาญนะครับผม ในราคาที่คุ้มค่าและสามารถเบิกประกันได้นะครับ